ตอนนี้ผมเทสรังสีแล้วครับ 8 วัตถุที่เครื่องให้มาแล้ว โอเคครับ ได้รู้ว่าอ่อนไปเยอะไปอะไรเงี้ย โอเคครับผม ทำเทสได้แล้ว เดี๋ยวมาอ่านค่ากันว่าอันนี้จะดูอันนี้ เพิ่มขึ้นไปหรืออันนี้ลดลงไป โอเคครับผมอ่านค่าได้ละ แต่ก็ทำไว้อีกอันนึง <laughs> อันที่ทำไว้อยู่ไหนวะเนี่ย อันที่ทำไว้ของพี่ๆมังกี้ นี่ อยู่นี่ เอานี่มา ที่มาที่ โอเคครับ อันนี้ผมหยุดละ โอเค ผมได้ละ ผมดูการอ่านค่าของวัตถุอะ ค่ารังสี หนึ่งโอเคครับ ใช่ละ ค่ารังสีโอเค เดี๋ยวผมหยุดก่อน ค่ารังสี <laughs> รายละเอียด อันนี้เครื่องให้มาอยู่แล้ว แต่ผม ก็ยังทำอีกอัน ทำตามที่พี่ มังกี้บอก โอเค อ่านค่ารังสี อ่านค่ารังสีแล้วไฟล์ ใหม่ที่เขียนมา ค่ารังสี โฟลเดอร์ เอาโฟลเดอร์ใหม่ อันนี้ลบ เชี่ย อันนี้ลบมาได้ไหมเนี่ย อ๋อ ลบนี้ อยู่ลบขึ้นมา โฟลเดอร์ใหม่ โอ้ ผมเริ่มเบลอแล้วง่วงนอน อันนี้ 2 2โอเคครับอ่านค่ารังสี2โอ้ยผมเบลอละ กลัวจะลบโปรแกรมเหมือนกันนะเนี่ย ค่ารังสีโอเคครับ โอเคมาอ่านค่ารังสีโอเคไป เดี๋ยวเราลาปิดเครื่องอันนี้ให้ฉายลม <laughs> หาค่าเนี่ยตัววัตถุ มีตัวเลขบอกว่าเนี่ย ลองดูนี่มีตัวเลขบอกเนี่ย แต่น่าจะมีบอกนะ มีบอกอยู่แล้วล่ะ1 2โอเคผม วัดค่าวัตถุแล้วเดี๋ยว ดูวิดีโอนิดหน่อยว่าอ่านยังไงว่าเพิ่มหรือลดอะไรเงี้ย ครับผมหยุดเครื่องแล้ว ทำเป็นแล้วครับกับเครื่องอันนี้เหลือแค่อ่านค่าวัตถุ stop stop เลิกทำ cancel cancel ยังอยู่ edit โอเค ออก โอเคครับ มันจะหยุดไม่เอาหยุดละ เอ้ย กลัวมันจะเฟืองรูด เก็บ เอาผมหยุดกัน ประกอบเครื่องเก็บกันนะครับ